Freedom, health, and hope.
Make life better.
คุณศิริน คงอุดมศิลป์ จบปริญญาตรีโรงพยาบาลศิริราช จบปริญญาโท MBA การตลาด และเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดโปรแกรมสารอาหารเพื่อฟื้นฟูสุขภาพ
มาดูในกลุ่มของ Nourish นะคะ Nourish เนี่ยในระหว่างที่ท่าน cleansing หรือล้างสารพิษนะคะ ท่านสามารถใช้กลุ่มนี้ไปควบคู่ได้เลย โดยที่ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเหมือนกับท่านทานข้าว ทานอาหาร ทานผัก ทานผลไม้ เราก็จะเติมให้ชีวิตประจำวันเนี่ยได้แบบเนี้ยครบถ้วน ในขณะเดียวกันเราสามารถล้างสารพิษไปควบคู่ได้เลยนะคะ กลุ่มแรกเลยเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มของใยอาหารนะคะ ใยอาหารที่นี่ชื่อว่า ไบออสไลฟ์ 2 นะคะ ที่อเมริกาเรามีใยอาหารประมาณ 4-5 รูปแบบอะค่ะ มี live fiber มีอะไรสารพัด แต่ตัวที่ได้รับความนิยมนะคะ มันกลับไม่ใช่ตัวพวก live fiber ของเรา เพราะฉะนั้นในท้องตลาดท่านอาจจะเจอที่มันเป็นใยอาหารสำเร็จรูปที่ชงๆแล้วกินแล้วมันแหวกๆเหมือนแบบเหมือนอ้วกเด็กอะเคยเจอไหมคะ <laughs> พวกนั้นนะคะเยอะของเราก็มีนะคะที่อเมริกาคือเรามีหมด แต่ว่าความนิยมในแง่ของการรับประทานเนี่ยบอกว่าทานยากมากนะคะ มันไม่ก็ความตลาดก็ไม่ได้รับความนิยม ถ้าท่านใดมีโอกาสอยากซื้อตัวนั้นก็ซื้อได้ที่อเมริกา แต่ตัวที่ออนชอบแล้วก็ ลูกค้ายอมรับแล้วดี เพราะว่ามันได้ผลแบบเขาเรียกว่า all in one หนึ่งแก้วที่ดื่มเนี่ยค่ะ ได้ทุกเรื่อง ได้เรื่องของลำไส้ ได้เรื่องของการต้านมะเร็งในลำไส้นะคะ ได้ในเรื่องของรูปร่างที่ดีขึ้น เพราะตัวนี้เนี่ยเวลาทานไปขอแค่2เดือนนะคะ ผู้ชายที่มีพุงแตงโม อุ้มแตงโมไว้ที่ท้องอะค่ะ เคยเจอไหมคะ มีท่านใดมีอยู่ ทานไปนะคะ ประมาณ2เดือน พุงแตงโมเนี่ยยุบ แต่ผู้หญิงนะคะที่เราชอบมากเลย ผู้หญิงเนี่ยเรามีความใฝ่ฝัน คืออยากเอวคอดกับนมตั้ง <laughs> ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นผู้หญิงเนี่ยเวลาที่ถ้าตับไม่ค่อยดีตับเริ่มสะสมไขมันนะคะ ผู้ชายเนี่ยคือตับมันอยู่ใต้ชายโครงใช่ไหมคะ เวลาตับเขาเริ่มมีไขมันสะสม หรือว่าเขาเริ่มมีคอเลสเตอรอลเนี่ย ผู้ชายเนี่ยมันจะมาออกข้างหน้า นะคะ เพราะว่าเป็นแหล่งที่ตับดึงเวลามีไขมันเข้ามาปุ๊บตับฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนจะฝากแถวนี้ก่อน ผู้ชายก็จะอ้วนที่หน้าท้องก่อน บางทีแขนนิดเดียวขานิดเดียว แต่ผู้หญิงเนี่ยค่ะ มันแปลกแทนที่มันจะไปแปะข้างหน้ามันเอาไปแปะข้างๆกับข้างหลังนะคะ ก็ได้กันคนละแบบนะคะ ทีนี้ เวลาที่ช่วยก็คือตัวนี้สิ่งที่ลดคือมันลดไขมันในตับให้ด้วยนะคะ2ก็คือว่ามันทำหน้าที่ในการซับน้ำดีออกจากตับโดยที่ลดคอเลสเตอรอลได้โดยที่ไม่ไปยุ่งไม่กดการทำงานของตับการทำงานของยาลดคอเลสเตอรอลทุกยี่ห้อในท้องตลาดตอนนี้นะคะมันจะเป็นยาในกลุ่มเขาเรียกว่า statin นะคะพวกลีลีเตอร์อะไรที่เมื่อกี้ออนพูดถึงนะคะหรือลีลีคอคอนะคะ พยาบาลจะรู้นะคะ ตัวนี้เนี่ย ที่ขายกันเนี่ยนะคะ ผลข้างเคียงของเขาก็คือเมื่อที่บอกไปแล้วคือกล้ามเนื้อเรียบเนี่ยมันจะตายเพราะฉะนั้นหัวใจเนี่ยมันเป็นกล้ามเนื้อเรียบกล้ามเนื้อเรียบคือกล้ามเนื้อที่เราสั่งงานไม่ได้นะคะแล้วถ้ากล้ามเนื้อหัวใจตายมันมี MI นะคะ เขาเรียกว่าหัวใจอยู่ๆก็หมดพลังงานแล้วไม่ทำงานเพราะมันตายนะคะมันอาจจะเกิดแถวกล้ามเนื้อที่อยู่แถวแถวรอบสันหลังของเราหรืออาจจะตรงไหนก็ได้เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเป็นอัมพาตหรือตายจากยาแบบนี้สูงแล้วที่อเมริกาเนี่ยมีคนตายแล้วนะคะ ใช้เวลาหลายสิบต้องบอกว่าหลายหลายปีมากในการที่กลุ่มผู้บริโภคเนี่ยค่ะรวมตัวกันแล้วฟ้องที่ FDA แล้วกว่าที่ FDA จะใช้เวลาพิสูจน์ได้ต้องมีคนตายไปแล้วหลายคนใช้เวลา 5 ปีในการฟ้องบริษัทไบเออร์ซึ่งถูกถอนไปคือบริษัทไบคอลนะคะเมื่อ 3 ปีที่แล้วนี่เป็นข่าวที่ดังมากคือกินยาลดคอเลสเตอรอลแล้วตายแล้วพิสูจน์ได้จริงๆ statin เป็นกลุ่มที่ยาลดคอเลสเตอรอลในท้องตลาดยังใช้อยู่นะคะและเป็นกลุ่มที่ขายแบบนี้ค่ะยังขายอยู่จริงๆเพราะฉะนั้นคนที่ได้ยาแบบนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราพบว่าวิตามิน Q10 ในคนที่กินยาลดคอเลสเตอรอลมันต่ำ เพราะนั้นหัวใจก็จะมีพลังงานที่ต่ำลงเพราะฉะนั้นเวลาท่านไปเจอลูกค้าที่กินยาลดคอเลสเตอรอลของคุณหมออยู่นะคะถ้าเขายังไม่ยอมกินไบออไลฟ์ของเราท่านแนะนำให้เขากินตัว Cardio Essential หรือวิตามิน CoQ10 นะคะเพื่อดูแลหัวใจของเขาเอาไว้ด้วยนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ท่านช่วยได้2ท่านเติมพวกในกลุ่มของ antioxidant ซะเพราะว่าเตรียมพร้อมสำหรับการที่มันจะตายในอนาคตป้องกันให้ทันนะคะทีนี้ของเราเนี่ยแตกต่างตรงที่ว่ายาลดคอเลสเตอรอลมันจะสั่งตับไม่ให้สร้างคอเลสเตอรอลออกมา ไม่ให้ปล่อยคอเลสเตอรอลออกมาในเลือดเวลาหมอเจาะเลือดคอเลสเตอรอลในเลือดก็ไม่สูงแต่ถามว่าแล้วคอเลสเตอรอลที่มันอยู่แล้วมันไปไหน มันก็ไปอยู่รอบๆตับแทนก็จะเกิดไขมันพอกตับ นะคะก็คือแลกกันถูกไหมคะถ้าถามว่าการเจาะเลือดแบบนั้นวัดที่ผลเลือดแต่ไขมันที่อยู่รอบตับไม่ได้ถูกวัดนะคะอันนี้คือน่ากลัวแต่ของตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ไปกดการทำงานของตับ ตรงกันข้ามมันจะคอยซับน้ำดีที่ตับหลั่งออกมาเวลาที่เรากินอาหาร ซับน้ำดีเสร็จน้ำดีทำหน้าที่ในการย่อยอาหารที่เป็นไขมันเมื่อท่านกินข้าวเท่านั้นน้ำดีถึงจะถูกหลั่งออกมาในกระเพาะอาหารไม่มีน้ำดีนะคะน้ำดีมันจะไปอยู่ที่บริเวณที่ของลำไส้เล็กเพราะตับจะเชื่อมไปตรงนั้นทีนี้ทุกมื้อที่เรากินข้าวนะคะน้ำดีถูกสร้างน้ำดีคือกรดบวกกับ คอเลสเตอรอลเรียกว่ากรดน้ำดีนะคะเพราะฉะนั้น1มื้อปุ๊บน้ำดีทำงานเรียบร้อยแล้วเขาจะดูดกลับซ้ำกลับเข้าไปอีกเพื่อเก็บไว้เป็น spare เราจะคอยซับน้ำดีที่ทำงานแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถึงมื้อต่อไปมันต้องกินอาหารอีกตับก็ต้องสร้างน้ำดีบวกกรดมาให้เป็นกรดน้ำดีก็คือคอเลสเตอรอลบวกน้ำคอเลสเตอรอลบวกกรดนะคะเป็น น้ำดีในมื้อใหม่ก็ต้องไปดึงในเลือดมาสร้างอีกเพราะฉะนั้นมันจะถูกซับทิ้งทุกวันทุกวันทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อวันหนึ่งอาจจะ-1 -2 -1 -2 ใช้เวลาประมาณ2เดือนนะคะจะลดลงได้ประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราได้สิ่งที่2ที่ได้คือเราพบว่าไขมันเลวซึ่งเป็นไขมันที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดอุดตันลดลงไขมันละเอียดหรือว่าไขมันดีนะคะเป็นไขมันที่ป้องกันการอุดตันของเราเนี่ยกลับเพิ่มขึ้นไตรกลีเซอไรด์ซึ่งเป็นตัวที่บ่งชี้ว่าคนนี้กำลังจะเป็นโรคหัวใจหรือยังนะคะเป็นไขมันเนื้อตัวใหญ่ลดลงด้วยและสิ่งที่เราพบคือการอักเสบของหลอดเลือดในคนที่กำลังจะเริ่มเป็นโรคหัวใจเราพบว่าลดลงด้วยเราวัดจาก สารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโฮโมคิสเตอีนนะคะเพราะฉะนั้นไบโอไลฟ์ทูโดยรวมคือป้องกันมะเร็งในเรื่องของลำไส้นะคะช่วยลดรูปร่างได้ด้วยช่วยในเรื่องของลดไขมันได้ด้วยคนที่เป็นเบาหวานใช้เพื่อควบคุมเบาหวานได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจะเขียนให้ละเอียดเลยว่าถ้าคนที่มียาของคุณหมออยู่เวลาทานยาไปประมาณสัก1เดือนนะคะไปเจาะเลือดถ้าคนเป็นเบาหวาน2อาทิตย์ไปเจาะเลือดนะคะเพราะว่าคุณหมออาจจะลดยาลงได้ โอเค ห้ามทานในมื้อที่มียารับประทาน ค่ะ วันหนึ่งทานได้ทุกมื้อก่อนอาหารได้เลยค่ะถ้าเราไม่มียานะคะเหมือนกับเราเติมทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านไม่ทาน ไบออสไลฟ์ เนี่ยวิธีอีกแบบหนึ่งที่ทำได้ที่บ้านเองแบบธรรมชาติคือใช้แอปเปิลนะคะ ปั่นในแอปเปิลมันจะมีเมือกตัวหนึ่งที่เหมือนกับเมือกใน ไบออไลฟ์ 2 เลยเป็นเมือกจากเพคตินแต่ของเราจะมีเมือกจากพืชธัญพืช8ชนิดเอาเฉพาะเมือกเขาแล้วก็จะมีเมือกจากข้าวโอ๊ตข้าวบาเล่เคยกินเควกเกอร์ไหมคะ ที่เป็นข้าวโอ๊ตนะคะกวนๆออกมาแล้วมันจะเหมือนแหวะเด็กอ่ะเคยกินไหมคะ <laughs> นั่นนะคะมันจะมีเมือกเหนียวๆค่ะเราสกัดเมือกของเขาเนี่ยเพื่อมาใช้นะคะใช้ได้เลยเพราะนั้นทุกอย่างเนี่ยจะเป็นธรรมชาติแล้วมีวิตามิน10กว่าชนิดที่ช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยเผาผลาญดีคนที่ทาน ไบออสไลฟ์ 2 เนี่ยเอวจะสวยเราหน้าจะใสคุณหมอเนี่ยใช้ ไบออสไลฟ์ 2 เป็นหนึ่งในโปรแกรมของ anti aging นะคะคือช่วยควบคุมในเรื่องของไม่ให้เราแก่เร็วเพราะว่าน้ำตาลในเลือดเนี่ยจะไม่ขึ้นไวนะคะเป็นตัวที่ทานง่ายค่ะ ค่ะ ไม่ได้ค่ะเพราะว่า ใช้ทานแทนอาหารเนี่ยในกรณีที่ท่านต้องการลดน้ำหนักแต่ว่าเป็นช่วงสั้นๆอาจจะแค่1เดือนเพราะว่าใน ไบออสไลฟ์ 2 เนี่ยเขาเป็นแค่วิตามินกับใยอาหารเท่านั้นเขาไม่มีโปรตีนที่ทุกท่านจะต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ